สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาดูพรีเซนเตอร์นะฮะทั้งคุณพิธาทั้งลิซ่าแบ็คพิงค์ช่วงนี้ขยันออกงานนะฮะขยันเป็นข่าวอะคุณพิธาพูดเรื่องเหล้าชุมชนนะพูดแป๊บเดียวขายหมดกันทุกโรงเลยนะลิซ่าตอนนี้เที่ยวอยู่ที่อยุธยานะครับคนเขาบอกว่าเดี๋ยวอยุธยาแตกแน่
กรณีเรื่องของคุณพิธานี่แหละพี่ปิ่งเพราะว่าตั้งแต่ไปออกรายการวันก่อนนะเขาก็พูดถึงไลฟ์สไตล์การกินดื่มนะคะเช้าก็กาแฟส้มกลางวันก็โซดาส้มกลางคืนสุราชุมชนค่ะ
ครับ ครับ ครับก็แน่นอนนะฮะคุณพิธาเขาผลักดันเรื่องสุราก้าวหน้านะครับเขาผลักดันเพื่อให้มันนั้นนะลดการผูกขาดจากนายทุนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะพูดเรื่องนี้จริงๆคุณพิธาเนี่ยเป็นโรคลมชักนะกินเหล้าไม่ได้มากกินได้นิดหน่อยนะหนักไปทางนักรณรงค์นักเคลื่อนไหวนักผลักดันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดถึงชื่อเหล้าเนี่ยเขาก็พูดไปทั่วเลยนะครับว่าเหล้าสังเวียนเป็นทำจากอ้อยมาจากสุพรรณกิโลเหล้าจากกระบี่ทำจากอ้อยนะฮะแล้วก็มีอีกหลายตัวต่อหลายตัวที่พูดมานะฮะปรากฏว่าเรื่องพวกนี้ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยคนมันไปจำฮะคนมันไม่เคยรู้มาก่อนนะเพราะพวกนี้ไม่ค่อยมีโฆษณานะครับพอคุณพิธาพูดไปแล้วนะฮะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเลยนะสั่งซื้อกันชิบหายไปป่วงฮะ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้คนไทยถึงได้รู้ว่าโอ้ประเทศไทยมีสุราแบรนด์ไทยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับก็เยอะแยะไปหมดนะฮะมันอยู่ที่ว่าคุณเป็นนักดื่มหรือเปล่าถ้าคุณเป็นนักดื่มคุณก็รู้นะครับแต่ความที่มันออกโทรทัศน์ไม่ได้มันโฆษณาไม่ได้เนี่ยนะฮะไอ้สุราชุมชนเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วโลจิสติกก็สู้เขาไม่ได้กำลังการผลิตก็สู้เขาไม่ได้กฎหมายก็ถูกเอาเปรียบให้แต่นายทุนใหญ่คุณก็รู้นะครับประเทศไทยทั้งประเทศนี่มีคนทำเบียร์ขายอยู่สองเจ้าสามเจ้าเนี่ยนะส่วนแบ่งของตลาดทั้งหมดเอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเหล้าขาวเนี่ยมีอยู่เจ้าเดียวฮะมีอยู่ หกเจ็ดโรงเลยนะส่วนแบ่งตลาดเนี่ยเอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเล็กตัวน้อยมันก็เกิดไม่ได้มันโดนจำกัดเรื่องกำลังการผลิต อี ไอ เอ มันโดนการนะจำกัดด้วยเรื่องเงินทุนเรื่องแรงม้ากำลังคนอะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันมีสุราพื้นบ้านเยอะแยะเลยจังหวัดน่านก็มีเหล้าของตัวเองเชียงใหม่ก็มีของตัวเองคนรู้จักกันเยอะแยะไปหมดนะครับอุตรดิตถ์ก็มีของตัวเองสงขลาก็ใช้น้ำตาลโตนดทำเหล้าก็มีนะครับที่อีสานก็ทำลำได้จากจังหวัดหนองคายนะแพร่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะพเอียบเนี่ยเหล้ามีหลายยี่ห้อเลยแล้วก็นะ Spirit of ชัยภูมิก็มีเหมือนกันนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นเหล้าของท้องถิ่นเป็นเหล้าของคนตัวเล็กตัวน้อยนะที่ยังโดนจำกัดเรื่องการผลิตอยู่นะครับโดนจำกัดเรื่องกฎหมายเรื่องภาษีอะไรหลายอย่างอยู่ที่ทำให้ออกมาแข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นพอพูดถึงเรื่องพวกนี้คนก็ไปค้นหาใหญ่ซื้อกันใหญ่ปรากฏว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ขายหมดสต็อกแล้วฮะหมดโรงแล้วไม่ต้องไปตามซื้อแล้วนะรอเขาผลิตรอบใหม่แล้วครับ
ก็ต้องรอเขาบ่มกันให้สำเร็จเสร็จก่อนอีกล็อตหนึ่งว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่า
ครับ
แค่พูดแค่ไม่กี่คำเนี่ยในรายการนั้นรายการเดียวเนี่ยนะเล่าหมดทั้งประเทศแบบนี้เป็นเพราะคุณพิธาจริงเหรอ
ก็คุณพิธาได้รับการเลือกตั้งมาตั้งสิบสี่สิบห้าล้านเขาจะไม่ popular เหรอเขาก็ popular เลยครับเขาก็เหมือนลิซ่าแบ็คพิงไงลิซ่าไปกินลูกชิ้นยืนกินคนก็ไปกินตามหมดเลยนะมิลลี่ไปกินมะม่วงคนก็ไปกินแจ็คสันหวังกินนะข้าวผัดอเมริกันคนก็พากันกินนะกินขนมมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยไอ้นี่นะที่ลุงตู่พยายามพูด Soft Power แต่ลุงตู่ทำไม่ได้อย่างเขาพูดพูดแล้วมันไม่ popular คุณพิธาเนี่ยก็พูดแล้วมัน popular มันเป็นพรีเซนเตอร์ฝ่ายชายอ่ะมันเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ฝ่ายชายนะครับคุณลิซ่าก็เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ฝ่ายผู้หญิงนะฮะเราน่าจะมีพรีเซนเตอร์ฝ่ายผู้ใหญ่นะแต่ก็กลายเป็นลุงแล้วลุงก็พูดได้อย่างเดียวว่า Soft Power แต่ลุงไปกินอะไรไปจับอะไรต่ออะไรต่ออะไรมันก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาสักเรื่องเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณพิธาเนี่ยเขาก็เลยพูดแค่นี้พอแล้วคนขายได้หมดแล้วนะครับลิซ่าโพสแค่ไปเที่ยวอยุธยานะคนทั่วโลกเห็นร้อยกว่าล้านนะครับนี่มันพลัง Soft Power ที่มาจากคนที่มี power จริงๆครับ
ก็พรีเซนเตอร์ฝ่ายผู้ใหญ่เดี๋ยวรอพี่ติ่งสมภพเป็นก็แล้วกัน
ครับ
พูดเรื่องเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยดีกว่าไอ้เรื่องล็อกที่ว่าเนี่ยค่ะว่าทำไมเขาถึงจำเป็นจะต้อง อยู่แต่ในชุมชนทำไมเขาถึงผลิตมากกว่านี้ไม่ได้ทำไมเขาถึงทำตลาดไม่ได้มันติดกฎอะไร
ก็แน่นอนนะฮะรัฐบาลเก่าแก่คนโบราณก็จะบอกว่าเหล้าเป็นของไม่ดีนะฮะคนโบราณก็จะบอกว่าทำแล้วไม่ได้มาตรฐานกลัวจะเป็นอันตรายทำไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคนก็จะติดเหล้ากันทั้งประเทศก็คิดกันไปนะจนโลกมันพัฒนาขึ้นต่างประเทศเขามีเหล้ากันประเทศหนึ่งมีห้าหมื่นหกหมื่นยี่ห้อเรามีกันไม่กี่ยี่ห้อเนี่ยเขาบอกว่าปลดล็อกเนี่ยเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนนะฮะ จากโภคภัณฑ์ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะพืชทั้งหลายของปวงนะมะม่วงสับปะรดอ้อยนะฮะอะไรต่ออะไรของเนี้ยโลจิสติกของหลายบริษัทที่เป็นนายทุนเลยนะฮะยังสามารถเอาสินค้าเข้าไปขาไปกลับได้โดยไม่ต้องตีรถเปล่าที่คุณพิธาบอกเลยนะครับเพิ่มผู้ผลิตนะฮะเพื่อเพิ่มสินค้าส่งออกนะครับจากโภคภัณฑ์ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะ กระตุ้นการท่องเที่ยวฮะมีผลิตภัณฑ์มันก็มี story ของท้องถิ่นนะฮะมีวัฒนธรรมนะการดื่มให้ได้อรรถรสนะครับเหมือนเกาหลีขายโซจูเหมือนญี่ปุ่นขายสาเกอย่างนี้เป็นต้นนะครับและมันไม่ใช่แค่เหล้าไม่ใช่แค่ยินไม่ใช่แค่รัมนะยังหมายถึงเบียร์คราฟต์เบียร์ด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะฮะถ้ามันปลดล็อกแล้วมันผลิตได้มันก็จะเกิดกลุ่มคนผลิตกลุ่มใหม่ๆขึ้นมาแข่งขันทั้งคุณภาพทั้งบริการและก็ราคาด้วยนะครับ
อ่าพี่ติ๋มพูดถึงญี่ปุ่นมางั้นก็ต้องขอถามถึงเรื่องญี่ปุ่นนี่แหละเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากนะพี่ติ๋มนะแล้วแต่ละแบรนด์ของเขาก็จะมี story ในพื้นที่ตรงนั้นเอาผลิตผลที่นั่นมาทำเอาผลผลิตที่นี่มาทำของญี่ปุ่นค่ะทำไมเขาถึงควบคุมไม่ให้มีคนดื่มหน้าใหม่ได้
ก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วเนี่ยนะคนญี่ปุ่นมันกินเหล้ากินอะไรน้อยนะฮะรัฐบาลเลยปล่อยให้โฆษณากันเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าคนกินเหล้าน้อยเศรษฐกิจมันก็ซบเซาเงินไม่หมุนเวียนนะภาครัฐก็เลยออกนโยบายให้โฆษณาให้กินเหล้ากันเยอะและเงินมันจะได้หมุนเวียนนะฮะและญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมบอกว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกว่า ห้าหมื่น เจ้า ห้าหมื่น
อืม
รายนะครับจริงๆเนี่ยคุณพิธาเขาพูดแล้วพูดอีกไม่รู้พูดอีกครั้งนะไอ้วงเงินต่อปีเนี่ยมันเกือบเท่ากับประเทศไทยแล้วสามแสนสี่แสนล้านเนี่ยนะแต่ว่ามีผู้ผลิตเนี่ยห้าหมื่นกว่ารายขณะที่เรามีไม่ถึงสิบรายนะครับเพราะเรียกว่ากินแล้วไม่แบ่งนะญี่ปุ่นมันกินแล้วแบ่งเงี้ย ญี่ปุ่นในโฆษณาเหล้าได้ด้วยคุณเห็นไหมครับและญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ คนที่ขับรถเมาแล้วตายเนี่ยนะครับทั้งปีเนี่ยนะครับเท่ากับคนไทยแค่วันเดียวฮะคนไทยตายวันเดียวพอฮะเมาแล้วขับเนี่ยฮะตายวันเดียวพอนะแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีโฆษณาโคตรเข้มงวดเลยครับคุณดูนะครับมันย้อนแยงมันคอนทราสต์กันแค่ไหนกับญี่ปุ่นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือเป็นการสรุปได้ว่ามันก็จะให้ข้อดีแต่ข้อเสียก็คงจะต้องมีการชี้แจงกันอีกทีหนึ่งโดยรายละเอียดแล้วก็ต้องรอด้วยว่าจะสามารถเข้าไปแก้กฎกระทรวงในสภาได้หรือเปล่านั่นเองใครจะต้องเป็นคนแก้
จริงๆไอ้สุราก้าวหน้าเนี่ยมันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเนี่ยมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยวันแรกของรัฐบาลที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเพราะมันอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรครัฐบาลนะว่าต้องทำภายในร้อยวันแรกและก็เอาคุณสิริกัญญาที่เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยไปแก้กฎกระทรวงซะนะครับมันก็จะสามารถที่จะทลายข้อจำกัดเรื่องทุนผูกขาดทั้งหลายและก็จะมีผู้ผลิตหน้าใหม่ๆเข้าไปเล่นด้วยเนี่ยนะแต่คำถามสำคัญคือตอนนี้เอาคุณพิธาเข้าทำเนียบให้เป็นนายกได้ก่อนครับแล้วค่อยคิดเรื่องสุราก้าวหน้าครับ